ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ พบกับแคมเปญกันเลยนะครับ กับทีมแรกครับ
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça m'a fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
เป็นกลุ่มแรก เป็นคนแรกที่เดินเปิด รู้สึกกดดันมาก คือนอกจากเราจะต้องเปิดให้ดูดีสวยแล้ว เรายังต้องดูว่าเราจะคุมตัวเองให้ไม่เดินไปชนอะไรได้ไหม เราจะเซไหม เราจะเหยียบกระโปรงไหมอีก มันนอยมากเลยค่ะพี่พอรู้ว่าแบบเป็นคนแรกปุ๊บ แต่ถ้าเขาบอกให้เราเป็นคนแรก มันก็ต้องทำแล้วก็ต้องทำให้ดีด้วย
ตาลเดินได้สวยมาก สง่ามาก
Alors je sens en moi mon cœur qui bat.
ก็ทำเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตื่นเต้น ถ้าเป็นหนูแต่ก่อนนะคะ มันคงแบบ คงจัดความตื่นเต้นขนาดนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ซาบีน่าสง่า สวย แต่หนูจะสะบัดกระโปรงไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนน้องเขาคงติดกับแคทวอล์กแบบปกติอะแต่เวลาเราเดินเครื่องเพชรเนี่ยไม่ได้ ต้องไม่สะบัด ต้องมี acting มี inner เข้าไปด้วย
Dès que je le revois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
ระหว่างนี้พอแบบกำลังแบบเครียดเอาไงเอาไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ หน้าแบบมองแบบ ของฉันจะรอดไหมเนี่ยของฉันต้องห่วยสุดแน่ๆเลยโอ๊ยเครียด
ก็มั่นใจมากว่าวีคนี้เราจะต้องชนะแน่นอน
อืม